สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดีทุกคู่ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็วันนี้ก็จะไปส่งดินปลูกพี่น้องที่จังหวัดยโสธรนะครับ ที่จังหวัดยโสธรก็ไปก็เต็มรถนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องครับ ก็มาทักทายกับ FC สักหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการจัดงานบุญงานประเพณีต่างๆนะครับ แต่ช่วงนี้นี่เข้าพรรษานะพี่น้อง หลายคน FC ก็ยังจะไม่ได้เห็นนะครับ การจัดงานบุญนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ภาคอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ การจัดงานบุญไม่ว่าจะเป็นงานศพบ้าง งานบวชบ้าง งานแต่งงาน งานอะไรกับงานต่างๆบ้างนะครับ รู้สึกว่าสำหรับตัวผมนะครับ รู้สึกว่าเมื่อยพี่น้อง เหนื่อยแล้วก็รู้สึกสิ้นเปลืองนะครับ บางครั้งบางอย่าง มันก็ไม่จำเป็นนะครับ การจัดงานบุญพี่น้อง ผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นการปรุงแต่งนะครับ เป็นการอุปโลกน์ปรุงแต่งขึ้นมานะครับ แต่ก็อย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าความเชื่อนะครับของนะครับผู้เฒ่านะครับ ของคนสมัยก่อน มันก็บ่ได้คือเฮานะครับ ไม่ได้คือผม หรือว่าบางคนตอนนี้ก็บ่ได้คิดคือผมคือกันนะครับ ว่าการจัดงานบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการสิ้นเปลือง แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมก็จะมองไว้ว่าช่วงนี้พี่น้องเศรษฐกิจนะครับ เงินทองมันหายากมันฝืดเคืองนะครับ มันเฮ็ดอิหยังนี่กะมีแต่แนวสิ้นเปลืองซื่อๆนะครับ ทำอะไรไปก็มันเปล่าประโยชน์นะพี่น้อง เพราะว่าโลกหลังความตายหรือว่าโลกการทำบุญเนี่ย มันก็ไม่รู้นะครับว่ามันแม่นคือเพิ่นว่าบ่นะครับ เอาคิดตัวอย่างง่ายๆ บางทีนี่นะครับ ทำบุญกันเอิกเกริก ทำบุญแบบใหญ่โตนี่นะครับ คนที่ได้รับส่วนบุญไปก็ไม่เห็นมาเข้าฝันหรือว่าไม่ได้แจ้งไลน์มาเตือนเลยบางทีว่าไปดีสมสุขบ่หรือว่าจั่งใดนะครับ ผมก็เลยมองว่าการตายนี่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของอีกโลกหนึ่งนะครับ การทำบุญนี่นะครับ บางทีก็สิ้นเปลืองนะครับ ลำบาก ลำบากคนเป็นซื่อๆนะครับ ยิ่งเป็นการจัดงานศพแล้วนี่ยิ่งหนักเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าการจะจัดงานศพนี่นะครับ ตามบ้านนอกแถวบ้านผมนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ หมดวัวไปหลายตัว หมดหมูไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะจัดจบนะครับ ก็ต้องสูญเสียนะครับ เงินการจัดงานนี่นะครับ เป็นจำนวนเงินเป็นแสนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เงินเป็นแสนนี่นะครับ มันก็หายากอยู่เด้นะครับ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ แล้วก็การตายนะครับ ผมว่านะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เหมือนก็ชีวิตคนเฮาก็คือจั่งหมูหมากาไก่ทั่วๆไปก็เป็นสิ่งมีชีวิต การตายนี่ก็คือ ก็แค่เบิดลมหายใจแล้วก็แล้วไปซื่อๆนะครับ การจัดเอาพระมาสวดในหลายคืนนะครับ ก็ดูเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็เพิ่นก็สวดอันเก่านั่นล่ะนะครับ สวดหลายนะครับ สวดหน่อยก็คือเก่า อยู่หลายคืนก็คือเก่า แต่การอยู่แต่ละคืนนะครับ คนเป็นก็ต้องสูญเสียเงิน สูญเสียทรัพย์สินนะครับ บางคนก็ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดแหน่นะครับ หรือบางคนก็มีเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ ธ.ก.ส.เนาะ บ้านเฮาที่ฮิตๆกันนะครับ หรือบางคนก็มีเงินประกันชีวิตนะครับ แต่ถ้ามองดูอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ถ้าเราเอาเงินตรงนี้นะครับ จัดแบบพอดีพองามนะครับ หรือว่าไม่ต้องจัดเลยก็ได้พี่น้อง ง่ายๆประหยัด เอาเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นี่นะครับ หรือว่าเงินประกันชีวิตเนี่ยที่ได้มานี่นะครับ เอามาต่อยอดนะครับ ต่อยอดธุรกิจ ต่อยอดเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปรับปรุงนา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเอาไปลงทุน จะไปทำนะครับ ให้มันเกิดรายได้นะ จะดีกว่าไหมครับ ดีกว่าเอาเงินตัวนี้นะครับ ไปซื้อมานะครับ ซื้อมากินแล้วก็หมดไปนะครับ ซื้อมากินแล้วก็เบิดไปซื่อๆเด้ เงินพวกนี้บ่ได้ก่อประโยชน์ให้คนเป็นเลยนะครับ มีแต่จะสร้างปัญหาให้กับคนเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเงินตัวนี้ไม่พอแม่นบ่ ถ้าเงินตัวนี้ไม่พอก็ต้องไปหยิบยืมเงินตัวอื่นเข้ามาอยู่ดีนะครับ คือมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ แล้วก็แต่บ้านเฮาก็นิยมจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านเรานี่ก็ ถ้าใครจัดไม่ดีนะครับ ก็สิมองว่าขี้ร้ายนะครับ สิมองว่าขี้ถี่ หรือสิมองว่าต่างๆนานานะครับ แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเรา ปัญหาสำหรับเราคือเราบ่ เฮาสิประหยัดให้ได้หลายที่สุดจั่งใดนะครับ แต่ถ้าเฮาจัดไปแล้วมันก็บ่ได้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ ไม่ได้ก่อให้เกิดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนเป็นเลยนะครับ แม่นบ่ล่ะ ก็ลองคิดคือจั่งผมเบิ่งว่า เฮาเฮ็ดไปแล้วนี่นะครับ มันก่อให้ประโยชน์ให้เฮาบ่นะครับ หรือว่ามันมีแต่เบิดไปนะครับ แล้วก็ต้องมาจัดงานศพแล้วก็บ่พอเด้พี่น้องนะครับ จัดงานศพแล้วก็ยังไม่พอนะครับ ต่อไปก็ต้องมีการทำบุญหาคนตายอีกนะครับ นี่แหละนะครับ การตายนี่บางทีนะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดาของชีวิตคนเฮาเด้ แต่ว่ารู้สึกว่าการจัดงานให้กับคนตายเนี่ย มันจะหลายขั้นตอนมากนะครับ ทำบุญหาอีกนะครับ ทำบุญหาอีกก็เบิดไปบ่น้อยพี่น้อง นี่ก็หมดหลายแสนอีกนะครับ ถ้าบางเจ้าบางคนก็จ้างหมอร้องหมอลำ เพิ่นมีเงินก็สิแล้วแต่เพิ่นล่ะครับ แต่ว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ การแบบไปจ้างมหรสพมานี่ ก็บ่แม่นแต่จ้างแต่มหรสพนะครับ ไหนเราจะต้องไปจ้างไอ้อะไรนะ สห. นะจ้างผู้รักษาความปลอดภัยมาดูแลงานอีกนะครับ วุ่นวายนะครับ วุ่นวายไปอีกนะครับ แต่ถ้าใครอยากเอาหน้าเอาตา หรือว่าพอมีกำลังทรัพย์ก็สิพอจัดพี่น้อง แต่สำหรับผมแล้วผมมองดูว่า ผมมองดูนะสำหรับผมนะครับ ผมจะจัดแบบเรียบง่ายเลยนะครับ จะจัดแบบง่ายๆบ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ เพราะว่า หลักสำคัญแล้วไม่ใช่สิ่งพวกนั้นนะพวกนั้นเป็นแค่องค์ประกอบนะครับเป็นแค่องค์ประกอบ จัดให้มันดูหรูหราให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นมา พอให้คนซาให้คนเขามาเบิ่งซื่อๆนะครับ แต่การจัดบุญน่ะมันอยู่การทำบุญนะครับ มันอยู่ที่ใจมากกว่านะครับ อันที่เว้าอยู่นี่ก็บ่แม่นหยังนะพี่น้อง แต่อยากให้มองว่าเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ประเพณีเก่าๆจั่งใดนะครับ ให้มันทันยุคทันสมัยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะยึดหลักตามคองเก่าเลยมันก็บ่แม่นพี่น้องก็ต้องเบิ่ง เศรษฐกิจต้องเบิ่งอิหยังหลายๆอย่างนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจยุคนี้พี่น้อง ลูกหลานเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับ จะตกงานงอมแงมกันนะครับ ประเทศไทย ถ้าเรายังมัวที่ว่าจะยึดตามหลักคือเก่านี่นะครับ มันก็บ่ได้นะครับ บางทีผู้เฒ่าผู้แก่ก็ต้องเบิ่งครับว่าอันใดมันสิง่ายนะครับ อันใดมันสิง่าย อันใดมันสิดีนะครับ การจัดงานนี่นะครับ มีเท่าใดก็เบิดเท่านั้นนะครับ จะจัดใหญ่เท่าไรก็หมดเท่านั้น และที่สำคัญพี่น้อง จะจัดคักปานใดก็ช่างนะครับ ก็ไม่ถูกใจคนทุกคนนะครับ อย่าไปกลัวคนเว้าพื้นนะครับ อย่าไปกลัวคนเว้าพื้น เฮาเฮ็ดดีเพิ่นก็เว้าคือเก่านะครับ เฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็เว้าคือเก่า อะไรที่ทำแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮาสบายใจหรือว่ามันสะดวกกับเฮานะครับ ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับให้กับFC หรือว่าคนที่เข้ามาดูนะครับ จะคิดเหมือนผมไหมนะครับ การจัดอะไรก็แล้วแต่พี่น้องดูสภาพคล่องตัวเองแล้วก็ดูว่าเฮามีความสุขในการจัดอยู่ประมาณใดนะครับ ไม่ใช่ว่าจัดแล้วทั้งสิเสียทั้งเงินนะครับ ทั้งเมื่อยอีกนะครับ การจัดงานนี่เหนื่อยมากนะครับ โดยแถวบ้านผมนี่ยิ่งเหนื่อยนะครับ คือกว่าจะจบงานพี่น้องเอ้ยนะครับ เห็นโอ้เจ้าภาพกางเต็นท์ไว้เกือบเดือนนะครับ กว่าจะทำนั่นทำนี่ได้หลายอย่างนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เอาแบบง่ายๆเอาแบบที่ว่าเฮาสะดวกนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเฮานะครับบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เฮาแค่นั้นก็พอนะครับ บุญนะครับ มันไม่ได้สำคัญว่า มันจะยิ่งใหญ่หรือว่าจัดอะไรให้มันยิ่งใหญ่มากมายนะครับ แต่ว่าเมื่อคุณทำแล้วนะครับ คุณมีความสุขที่ได้ทำนะครับ แล้วก็ ไม่ทำให้ร่างกายเรา เมื่อยหลายนะครับ จัดแบบง่ายๆก็ได้คือกันนะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ